สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องวันนี้บอซีมาให้เนาะมาให้บาลซีอยู่บ้านนี่แหละบ้านแฟนบรรยากาศงามหลายพี่น้องเอ้บาซีเลยถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่าบรรยากาศตอนเศ้ามันเป็นอะไรงามหลายงามหลายพี่น้องสุดยอดเลย เข้าฤดูหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยหนาสี่ก็เจ็บคอได้จากน้อยอากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มมีพยาคฆ์หักษาสุขภาพกันแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวบอสีสิไายเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่ในสวนแบอบสีมันนี้เป็นอะไรเนอะแบอบสีสเก็บผักได้บางที่ก็อาจจะเห็นมักแตงมักอย่างเนาะมักแตงให้พี่น้องเอ้ย พักกับพักเป็นหยอดมักบวบหยอดบักนำ้ำสุดยอดสุดยอดพี่น้องงามลายเดี๋ยวเข้าไปเที่ยงให้ก่อน ดีแล้วพี่น้องสุดยอดเลยนี่ตอนเศ้าใบเข,าข้าก็จะเป็นน้ำน้ำแบบนี้เนาะน้ำหมอกหมอกติดใบเขา้าเขางามหลายพี่น้องด้เขาถอกแล่วถอกแล้วพี่น้องไอ้เขานะเขาให้นะ่ะอีกประมาณเดือนสองเดือนก็เสอะเกี่ยวแล้ว เป็นวัดเนาะบากซีก็ได้ซ <Okay. S 1> ีหอดเทยงง่ายแล้วไปไ <Okay. S 1> งง้ะเด, <Okay. S 1> ดี๋ยวอ,อยอดึดอ,อ,อกเริ่มลายแล้วช่วงนี้เริ่มเป็นมาก

พันทุกเนาะไฟสายได้หอเทียงให้บอสีแล้วเขาง,งามหลายพี่นอ้องโอ้สุดยอดเลยโอ้บรรยากาศขกหลายพี่นอ้องเลยเหมาะแก่การมานอนนอนเว้นเนาะ ສະຫຼະມຫ້ມາວນນຢທ່ຽງບໍມີງພີ່ນ້ອງມວຍບວງທີ່ພວເຮົາມຽນໄວຫ້ອ່ນ້ອງລີວ່າເຮົາມາສຍຍາໃຫ້ຫັ້ນນມາແກງຢູກກິນຢນມັນນາະດຽວຈາແມ່ນເຮົາຊິປ สอกผักเนาะสอกผักสอกผักแตงสิงมีอยู่บ่เอาสีกับไรม,มาดนมีอยู่พี่น้องเด้อเนาะเอ๊มักแตงมีต้นมักแตงเขือมักแตงเนาะป่สิมีมากบ่ดิผักพี่น้อง kẹp xin này lại mặc buộc kê ăn kinh xếp Hãy subscribe Một nhóm này. Sụt nhóm quang nam, lưới. Nam sụt sụt. Bài kỳ, nó nọ, bài kỳ. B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 ài kỳ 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 lại kỳ kỳ อ่าไม่ดีก็ไม่ดีดโอเคพอแล้วเนาะส,สี่เสียวพอได้กินแกงหนึ่งหรืลับหนึ่งพอหลายหมดจิเบิองมักเพบรมงเนาะ <c oughs> เพ็ดเป็นมากเลยบ่ móc bên nhu cân này, nó kịp khuyết kịp hay kịp kịp làm kịp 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 Học nơi điều Đừng súng xuống súng Xuống bộ học lại vào đây Ông ừ, hàm hình thì nó khẩu Thiêng ẻo hơi lời Thuông hùa cầm nhanh nó Quay sai thông tin của ơn... Đâu đây Vàng bao của ươm u <laughs> uh, một lại thì ơi tuyệt nhọn tuyệt nhọn đó tiếp hộ để kiện nâng tầm chiều nào tầm thật con suối โอ้กนลั้ไล่ัำนันงามเลย พี่น้องลยลาๆนี่มักเพียรนะสุดยอดเลยโอ้ยพี่น้องสุดยอด มะกระดมพี billion. Yeah, billion. Yeah, so oh, ่น oh. yeah. yeah, ้องนี่มะกระดมเนี่ยต้นมะกระดมปลูกอยู่เนี่ต้นไม้เบานะเอตัวที่เ่า kèn ấy nữa,

อูม้มะเพชรมีสองชนิดเดี๋ยวนี้มันจะเป็นนิดสีดำเนาะสีเขียวโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยตรงปิดเนาะบมปิดมันแก่ไปปะตู้เย็นกินเรือก,กินก็บันรพ่น้องกินเ้อพี่น้องทีละอยูวบนนอก,กวันนา รวมสมบูรณ์กินมากกะดอมตึมเปล่งกินมาช่วยเครือมักแตงแล้วพี่น้องโอ้เดิพี่น้องนี่เปล่งไงักแตงไงเปล่งให้ธรรมชาติแท้ๆเด้อพี่น้องเอยนี่สุดยอดเลย ิดเอาไปกินอยู่ตรงนั้นเนาะมาสีเสียวว้าวพี่น wow! ้องสุดยอดเดี๋ยวมีดมาตัดเอามีดเิียว โอเคโอ้วหวอ้โวโว้โอ้้พี่น้องอะสุดยอดสุดยอดความอุดมสมบูรณ์อยู่ให้อยู่ส่วนอ่ะคุ้มค่าได้แต่งให้ไปกินละทือว่า ยังมีอยู่เนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี่ถ้าบ่เฮาบ่มาก็มีพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็เอามากินเนาะแตงไห้นะ่ะงาละเบิ่งว่าสิยังเห็นบ่สิยังมีอีกบ่โอ้แตงมนแตงลายนพี่น้องแตงลาย เออๆสอกแตงอ่อนแตงอ่อนลองชิมเบิ่งเนาะเฮาสิสิลองกินให้เบิ่งว่าแตงอ่อนแตงอ่อนนีเห็นอีกเห็นอีกอันหน่อยนึงนี่พี่น้องลีอยู่นนี่ xin nhỏ xin nhỏ chung với bộ bài đó xì ổ nối nền ngập hồ xoạc tèn on mà kêu lên tèn kề lại này Tiếng ổn này Xin nhỏ lên กินได้เลยเด้อพี่น้องเด้อปัดปัดปัดให้มันสะอาดแล้วกินได้เลยนผักแดงแดงอ่อนพี่น้องเดี๋ยวสิลองกินแซ่บบ้างเนาะอืะ้อ เียร้ปลเชียร้ปลพี่น่องอืม <c oughs> ครับครับนี่พี่ดองมาเตี่ยนขาวโคตรงามเลยเปลี่ยนขาวเปลี่ยนขาวสุดยอดเลย,เยพี่น้องเนี่มีอกมีกหน่อยหนึ่งโบงงามแบบนไดเนาะหน่อย เรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องไปซอกพักกันต่อนะเก็บพักต่อโอเคพี่น้องหลังจากเก็บพักแล้วก็สีบาซีก็จะได้ออกเมืองแล้วเนาะไปบ้านบานนี้นะ สุดยอดอะ <coughs> โอ้ยน้องเอ๋ยแต่งโคตรใหญ่เลยโอ้พี่น้อง แปลงโมแปลงลายแปลงไลยนี่โอ้ยเป็นกินแล้วเสียบแล้วเอาสีใชได้ปิดเนาะนี่มันเอามาัหนี่มันมือหนมัน,น,มน,นโอ้โหสุดยอดพี่น้อง ba bộ kín mặt sẽ nâu trong đây pít ô hô tìm thùng đi khó thấy nó im mắc tèng phải nuôi lưng một cái này à à ừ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  โอเคพี่น้องเนาะบ่าวซีก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะถ้าหากท่านผู้ชมพี่น้องมักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามเนาะบ่าวซีเนาะถ้าผู้ใดยังบ่ได้ติดตามนะกดติดตามบ่าวซีแน่เนาะทางส่องกระโมบานเฮาเนี่ยแหละโอ้ขอบใจเนาะบ่าวซีก็เสดระลาทรันี่เนาะ อขอขอบใจเจอกันคลิปหน้าบายบาย